الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ข้อมูลที่เราจะได้มีโอกาสรับฟังถัดจากนี้ไปเนี่ยนะครับจะเป็นข้อมูลที่ท่านเชคอับดุลลอฮ์อัลกุซัยยิร ฮะฟิซะฮุลลอฮุตะอาลาได้ พูดให้เราได้รับฟังซึ่งเป็นการกล่าวถึง ลักษณะของบรรดา อุลามะอะห์ลิสซุนนะห์นะครับ แล้วก็เป็นการพูดถึง ลักษณะที่ถ้าหากว่า พวกเรามีโอกาสได้รู้จักอะห์ลุสซุนนะห์และก็อุลามะของอะห์ลุสซุนนะห์แล้วเนี่ย พวกเราจะไม่พบว่า บรรดานักวิชาการหรืออุลามะของอะห์ลุสซุนนะห์ มีลักษณะเหล่านี้อยู่ในตัวของพวกท่านนะครับซึ่งจุดประสงค์ของการกล่าวถึงเรื่องนี้ของเชคคือต้องการที่จะให้เราสามารถแยกแยะได้ระหว่าง อะห์ลุสซุนนะห์หรือนักวิชาการอะห์ลุสซุนนะห์ ออกจาก นักวิชาการที่ออกมาทำหน้าที่และพยายามมีบทบาท ในเรื่องของการเชิญชวนผู้คนสู่อิสลามแต่ว่าแม้ว่าเขาจะพยายามเผยให้ผู้คนหรือว่าลวงให้ผู้คน มองว่าพวกเขาเนี่ยอยู่ในแนวทางของอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์เป็นนักวิชาการของอะห์ลุสซุนนะห์แต่ว่า ท่าแท้หรือว่าเนื้อแท้ที่แท้จริงแล้วเนี่ยเขาไม่ใช่อย่างนั้นนะครับซึ่งลักษณะที่เชคอับดุลลอฮ์อัลกุซัยยิร เราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาได้ บอกเอาไว้ว่ามันไม่ใช่ลักษณะของนักวิชาการชาวซุนนะห์นะครับผมสรุปออกมาเป็นทั้งหมดด้วยกัน11ข้อนะครับประมวลมาจากคำพูดของท่าน ซึ่งเราจะเริ่มกันที่ลักษณะที่1เลยนะครับท่านบอกว่าพวกคุณเนี่ยจะไม่มีทางพบว่า อุลามะของอะห์ลุสซุนนะห์นะครับมีลักษณะของการ เผยภาพข้างนอกออกมาแบบหนึ่ง แล้วก็ซ่อนข้อเท็จจริงข้างในไว้อีกแบบหนึ่งนะครับหรือ การอ้างว่า ความเชื่อ หรือ เรื่องของพิธีกรรมทางศาสนาแล้วก็บทบัญญัติทางศาสนา ของคนทั่วไปมันเป็น ลักษณะหนึ่ง นะครับแต่สำหรับคนอีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่ในวงวิชาการหรืออยู่ในวงที่มีความเป็นเฉพาะกิจมากขึ้นเนี่ยพวกเขาสามารถที่จะมีความเชื่อเป็นอีกแบบหนึ่งได้ หรือมีบทบัญญัติเฉพาะสำหรับ กลุ่มคนกลุ่มนี้ที่มันต่างไปจากบทบัญญัติและความเชื่อที่ ศาสนากำหนดให้คนทั่วไปกระทำนะครับ นักวิชาการของอะห์ลุสซุนนะห์ไม่มีทางเป็นแบบนี้นะครับไม่มีเรื่องของวอฮิรและบาติน แล้วก็ อีก สาระหนึ่งที่มัน เข้าอยู่ในเครือข่ายของลักษณะนี้นะครับ ที่ท่านเชคได้พูดเอาไว้นะครับก็คือการที่นักวิชาการของอะห์ลุสซุนนะห์นั้นไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะครับจะอยู่ในบริบทใดจะพูดกับคนในกลุ่มไหนนะครับเขาก็สอน ในสิ่งที่เป็นความถูกต้อง ไปในทิศทางเดียวกันนะครับไม่ว่าเขาจะสอน เรื่องอะกีดะห์ ให้กับนักเรียนฟังในห้องเรียน หรือ จะพูดเรื่องอะกีดะห์หรือเรื่องแนวทางของอะห์ลุสซุนนะห์กับ คนกลุ่มเล็ก ใน ที่ประชุมเฉพาะกิจที่เป็นที่คุ้นเคยสำหรับตัวเชคคนนั้นแล้ว ก็ ลูกศิษย์ของเขาเป็นการส่วนตัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการสอนแบบสาธารณะหรือสอนส่วนตัวหรือคุยกับคนกลุ่มไหนก็แล้วแต่ข้อมูลที่นักวิชาการอะห์ลุสซุนนะห์จะนำมาสอนคือข้อมูลเดียวกันนะครับจะไม่อยู่ในลักษณะของพวกที่สอนในออกสาธารณะเนี่ยสอนไปแบบหนึ่งแต่พอไปอยู่ในวงที่เป็นพวกของตัวเองก็จะชี้ไปอีกแบบหนึ่งนะครับชวนให้ออกมาทำในเรื่องที่มันค้านกับแนวทางของอะห์ลุสซุนนะห์ซะเสียได้นี่นะครับซึ่งแบบนี้เนี่ยไม่ใช่ลักษณะของนักวิชาการอะห์ลุสซุนนะห์นะครับ แล้วก็ลักษณะถัดมาที่พวกเราจะไม่มีทางพบนะครับแล้วก็ตามที่เชคได้บอกไว้ว่าพวกเราจะไม่พบ ในตัวของคนที่เป็นนักวิชาการอะห์ลุสซุนนะห์วัลญะมาอะห์ก็คือ ลักษณะของการที่เป็นพวกที่พยายามโหนกระแส โหนฟิตนะห์นะครับ แล้วก็ พยายามปลุกฟิตนะห์ให้มันยิ่งกระพือมากขึ้นนะครับแล้วก็เล่นกับเรื่องของ ความรู้สึกนะครับ ความรู้สึก ของส่วนรวมหรือสังคมที่มีต่อเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเพื่อนำไปสู่ แนวคิดที่มันไม่ตรงกับแนวทางของอะห์ลุสซุนนะห์นะครับซึ่ง ลักษณะแบบในที่อยู่ในรูปของการพยายามออกมาโหนกระแสปั่นความรู้สึกนะครับ ให้ข้อมูลที่มันผิดไปจากข้อเท็จจริงที่ศาสนาได้ กำหนดท่าทีเอาไว้ โดยเห็นแก่เรื่องของความรู้สึกร่วมที่สังคมมีต่อเหตุการณ์นั้นเนี่ยลักษณะนี้ไม่มีอยู่ในตัวของอะห์ลุสซุนนะห์วัลญะมาอะห์แต่ นักวิชาการของอะห์ลุสซุนนะห์วัลญะมาอะห์เนี่ย ท่าทีของพวกท่านทุกครั้งที่มีเรื่องที่เป็นฟิตนะห์เกิดขึ้นเนี่ยท่านจะพยายาม ให้เต็มที่ในการที่จะทำให้ผู้คนนะครับมั่นคงอยู่บน ฐานคิดที่ถูกต้องและจุดยืนที่ถูกต้องแล้วก็มั่นคงอยู่ในแนวทางของ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ให้ผู้คนออกมาแสดงออกอะไรไปตามอำเภอใจหรือตาม กระแสแล้วก็อารมณ์ร่วมที่ตัวเองมีนะครับแล้วก็พวกท่านก็จะพยายามทำให้ ผู้คนนั้นกลับมายืนอยู่ บนแถว แล้วก็ให้ เป็นพวกที่ รู้จักสถานะของตัวเองแล้วก็สถานะของผู้ที่มีความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์นั้นๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าได้แก่บรรดาผู้นำมุสลิมของแต่ละประเทศเนี่ยบรรดาอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์หรือบรรดานักวิชาการของอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์เนี่ยไม่ว่าเหตุการณ์ที่เป็นฟิตนะห์มันจะเกิดขึ้นขนาดไหนหรือว่ามันจะสร้างความเดือดเนื้อร้อนใจให้กับผู้คนขนาดไหนพวกท่านจะ พยายามดึงผู้คนให้ อยู่ในกรอบของการเชื่อฟังผู้นำไม่ใช้ฟิตนะห์เหล่านี้ มายิ่งทำให้ผู้คนเตลิดแล้วก็กำหนดท่าทีที่ผิดไปจากแนวทางของอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ในทุกเรื่องและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับท่าทีต่อผู้นำมุสลิมนะครับ ลักษณะที่3นะครับที่ท่านเชค อับดุลลอฮ์อัลกุซัยรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาบอกไว้ว่ามันจะไม่มีอยู่ในตัวของอุลามะห์อะห์ลิสซุนนะห์ก็คือการพยายาม แสร้งทำเป็น ร้องไห้ เมื่อ อ่านกุรอานเมื่อฟังอัลกุรอานทั้งที่เนื้อแท้ของผู้ที่มีลักษณะแบบนี้ออกมาเนี่ยตัวเขาเนี่ย ยืนอยู่ในจุดที่มัน ค้านกับ ข้อมูลที่อัลกุรอานได้ให้ไว้นะครับคือไม่พยายามเสแสร้งว่าตัวเองเนี่ยเอาจริงเอาจังหรือใส่ใจกับอัลกุรอานนะครับทั้งที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้จริงจังในการเชื่อถือข้อมูลจากอัลกุรอานแล้วก็ปฏิบัติตาม บทบัญญัติแห่งอัลกุรอานนะครับ เช่นเดียวกันนะครับลักษณะที่4ที่ท่านเชคอับดุลลอฮ์อัลกุซัยรฮะฟิซเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาได้บอกเอาไว้ว่ามันจะไม่ เราจะไม่พบเจอลักษณะนี้นะครับในตัวของอุลามะอะห์ลิสซุนนะห์ก็คือ การที่ เขาจะมีลักษณะของการหยิบจับเอาตัวบทอัลกุรอานและซุนนะห์ มาใช้แค่บางส่วนและทิ้งอีกบางส่วนไปนะครับหยิบมาใช้เฉพาะส่วนที่ตัวเองมองว่ามันสามารถเข้ามาเอื้อประโยชน์และสนับสนุนแนวคิดของตัวเองได้แล้วก็ทำเป็นมองไม่เห็นตัวบทอื่นๆที่มันเข้าที่มันอยู่ในทิศทางที่ตัวผู้พิจารณาเนี่ยมองว่ามัน ไม่สอดคล้องกับแนวคิดของตัวเองหรือว่าเป็นโทษ ต่อการนำเสนอแนวคิดของตัวเองให้แก่ผู้ฟังได้รับฟังอุลามะอะห์ลิสซุนนะห์จะไม่อยู่ในลักษณะแบบนี้แต่พวกท่านจะนำเสนอความจริงตามที่ หลักฐานจากกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ในทุกมุมได้ชี้เอาไว้นะครับพวกท่านจะ ทำความเข้าใจเรื่องราวที่หลักฐานได้พูดเอาไว้ อย่างครบนะครับทุกทิศทางแล้วจึงกลั่นมาเป็นข้อสรุปที่ได้นะครับไม่ปิดตาข้างหนึ่งในการมองตัวบทนะครับ แล้วก็อีกลักษณะหนึ่งที่ท่านเชคบอกว่าพวกเราจะไม่พบว่ามันจะมีขึ้น ที่นักวิชาการของอะห์ลุสซุนนะห์คือการพยายาม สร้างภาพให้ดีเพื่อเอาใจเพศตรงข้ามหรือ มักจะฉกฉวยโอกาสเพื่อให้ได้อยู่ร่วม นะครับปะปนกับเพศตรงข้ามนะครับ แบบนี้ไม่ใช่ลักษณะของนักวิชาการอะห์ลุสซุนนะห์นะครับเช่นเดียวกันนักวิชาการอะห์ลุสซุนนะห์เนี่ยจะไม่มีลักษณะของการพยายาม พูดจา เอาใจคน นะครับ ทำเป็นพูดอ่อน แล้วก็ พยายาม พูดในทิศทางประนีประนอมเพื่อเอาใจคนนะครับ แต่ว่า อะห์ลุสซุนนะห์หรือนักวิชาการอะห์ลุสซุนนะห์เนี่ย จะชี้แจง ประเด็นต่างๆให้แก่ผู้คนตามข้อเท็จจริงที่มันเป็น ที่บทบัญญัติอิสลามและก็ที่ตัวบทของอัลกุรอานและซุนนะห์ได้ให้ไว้แม้ว่าการชี้แจงนั้นจะไม่ส่งผลทำให้ผู้ฟังรู้สึกดีใจหรือว่าสบายใจก็ตามเพราะว่าพวกท่าน ไม่ได้ออกมาพูดหรือออกมาทำงานในเรื่องศาสนาเพื่อเอาใจคนท่านต้องการ ได้รับความพอพระทัยจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นท่านจะไม่มีลักษณะของการ พูดเพื่อเอาใจฝูงชน หรือพูดเพื่อ สร้างภาพสวย เพื่อให้คนพยายามเห็นดีเห็นงามด้วยจะไม่มีเรื่องของการบอกว่าอิสลามเนี่ยกว้างจะเอาไงก็ได้แล้วก็ เรื่องของการบอกว่า ทำแบบนั้นก็โอเคแบบนี้ก็โอเคประนีประนอมกันไปไม่มีแบบนี้นะครับในลักษณะของนักวิชาการอะห์ลิสซุนนะห์ นะครับ นักวิชาการของอะห์ลิสซุนนะห์เนี่ย จะไม่มีลักษณะของการ เทิดทูน นะครับเทิดทูน ตัวบุคคลที่เป็นกาเฟร นะครับตัวบุคคลที่เขาเป็นศัตรูของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือตัวบุคคลที่เป็นผู้ที่หลงออกจากทางนะครับพวกเขาจะนักวิชาการของอะห์ลิสซุนนะห์จะไม่เข้าไปให้ค่ากับผู้คนบุคคลเหล่านี้นะครับ เพราะว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยบอกไว้ว่าอะฟะมันกานะมุมินันกะมันกานะฟาซิกาลายัสตะวูน หรือว่าบุคคลที่เป็นผู้ศรัทธา จะเหมือนกันกับบุคคลที่เป็นผู้ที่ ละเมิดอย่างนั้นหรือ ไม่เท่ากันแน่นอน นะครับ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องระวังให้มากเลยก็คือเรื่องของการ หลงคิดดี กับคนที่ไม่ได้อยู่ในทางเพียงเพราะว่า บุคคลผู้นั้นเนี่ยถูกสังคมหรือถูกพวกเขากันเองเนี่ย เอาภาพสวยมาสวมไว้ให้ หรือกล่าวชมจนกระทั่งทำให้คนฟังเนี่ยหลงคิดไปว่า บุคคลนั้นเป็นบุคคลที่ ควรค่าแต่การ ต่อการให้เกียรตินะครับหรือในมุมที่อันนี้ผมเสริมนิดนึงครับในมุมที่น่ากลัวไปกว่านั้นคือในกรณีของการที่ออกมาให้ค่าต่อคนที่เป็นกาเฟร เพียงเพราะว่าเขามาแสดงออกถึงจุดยืนในเรื่องใดเรื่องหนึ่งตรงกับที่พวกเขาพวก ตรงกับที่พวกตัวเองเนี่ย กำลังมีจุดยืนแบบนั้นหรือกำลังพยายามออกมาแสดงออกหรือ ชักชวนให้สังคม ให้ความสำคัญกับประเด็นนั้นนะครับแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่ลักษณะที่เป็น ลักษณะที่มีอยู่ในตัวของอุลามะอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์เพราะว่า อะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ชัดเจนในเรื่องของความเชื่อเรื่องของอัลวะลาอุวัลบะราเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาการจัดให้ใครมาเป็น พวกเดียวกันนะครับมันจะต้องอยู่วางอยู่บนฐานของการ รักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นอันดับ ที่หนึ่งและเป็นทั้งหมดเลยด้วยซ้ำนะครับในการจะพิจารณาในการวางตัวในเรื่องนี้นะครับ อีกลักษณะหนึ่งครับที่ท่านเชคอับดุลลอฮ์กุซัยยิรบอกว่ามันจะไม่มีอยู่ในตัวของ อุลามะอะห์ลุสซุนนะห์ก็คือการ ออกมาสนับสนุน เรื่องของการประท้วง เรื่องของการ ดึงผู้คน มาสู่ถนน มาสร้างความ วุ่นวายนะครับแล้วก็สร้างฟิตนะห์นะครับ ลักษณะแบบนี้จะไม่มีอยู่ในตัวของอะห์ลุสซุนนะห์ไม่มีอยู่ในตัวของอุลามะนักวิชาการของอะห์ลุสซุนนะห์วัลญะมาอะห์แต่ที่นักวิชาการของอะห์ลุสซุนนะห์วัลญะมาอะห์ทำคือการสั่งให้ทำความดี การห้ามปรามเรื่องความชั่วการเชิญชวนสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา บน กรอบของบทบัญญัติที่ได้มีการกำหนดเอาไว้ และออกมาทำหน้าที่บนกรอบของตัวบทและหลักฐานและก็แนวทางของบรรดาสลัฟที่ได้มีการชี้แจงเอาไว้จะไม่ดึงผู้คนให้ออกมาขยับเขยื้อนบนฐานของอารมณ์ร่วม หรือบนวิธีการของพวกที่หลุดออกจากแนวทางของอะห์ลุสซุนนะห์ไม่ว่าจะหมายถึงพวกคอวาริจหรือพวกมุอ์ตะซิละห์ก็ตามแต่นะครับ อีกลักษณะคืออีกลักษณะหนึ่งของ ลักษณะที่ท่านเชคบอกว่าจะไม่มีอยู่ในตัวของนักวิชาการอะห์ลุสซุนนะห์ก็คือการที่ เขาจะเป็นผู้ที่ ไม่มีความเป็นธรรม แล้วก็ไม่ แบ่งแยกให้ชัดเจนในการกำหนดท่าทีต่อตัวบุคคล โดยจริงๆแล้วนักวิชาการของอะห์ลุสซุนนะห์เนี่ยจะไม่เข้ามาแสดงท่าทีอย่างไร้มาตรฐาน แต่พวกท่านจะแบ่งแยกระหว่างคนบุคคลที่ต้องการจะ ยืนอยู่ในทางที่ถูกต้อง และเข้าถึงความถูกต้องเพียงแต่ว่าเขาเกิดข้อผิดพลาดเกิดขึ้น พวกท่านจะแบ่งคนในสภาพนี้ออกจากคนที่ มุ่งจะเข้าหาความเท็จ และ ซึมซับความเท็จมิหนำซ้ำยังเผยแพร่และส่งต่อความเท็จนั้นให้กับสังคมอีกด้วยนะครับคือนักวิชาการอะห์ลุสซุนนะห์จะไม่เอาคนในสองสภาพนี้เข้ามาอยู่ในสภาพเดียวกันเพราะว่าทั้งคู่นั้นมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนกลุ่มหนึ่งคือพวกที่ผิดพลาด ไม่ได้ตั้งใจจะผิดแต่มันพลาดมันผิดกับพวกอีกพวกนึงคือพวกที่ดื้อ รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดแต่ยังฝืนทำ ฝืนเชื่อฝืนเผยแพร่ในสิ่งที่มันค้านกับแนวทางของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ อีกลักษณะหนึ่งที่ท่านเชคได้บอกเอาไว้ก็ครับว่ามันจะไม่มีอยู่ในตัวของนักวิชาการอะห์ลุสซุนนะห์คือการออกมาทำหน้าที่ในการเผยแพร่ศาสนาโดยใช้วิธีการของการดีเบตต่อสาธารณะนะครับ เพราะว่าในกิจกรรมแบบที่อยู่ในรูปลักษณ์แบบนี้เนี่ยนะครับ มันเท่ากับเป็นการเผยแพร่ส่งต่อ ข้อคลุมเครือและความสงสัยนะครับในเรื่องศาสนาและความเชื่อ ให้บุคคลทั่วไป ที่ไม่ได้มีศักยภาพพอในการแยกแยะข้อมูลว่าอะไรถูกอะไรผิด ต้องเข้ามามีโอกาสรับฟังหรือแม้แต่บุคคลที่เป็นนักเรียนที่ ยังอยู่ในระดับผู้น้อยหรือว่าผู้น้อยในแง่ของศักยภาพในการเรียนรู้หรือข้อมูลวิชาการที่ตัวเองมีเนี่ยยังไม่มีความตกผลึกมากพอในการที่จะแยกแยะอะไรได้ว่าอะไรเป็น มุมที่มันถูกต้องและอะไรที่มันเป็นเรื่องที่มันก่อให้เกิดปัญหาในเรื่องความเชื่อและเรื่องศาสนานะครับ ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยนะครับในกิจกรรมในเรื่องของการใช้กิจกรรมการดีเบตนะครับ เพื่อ ปกป้องความจริงหรือเพื่อเผยแพร่ ข้อมูล ทางศาสนาเนี่ยนะครับนักวิชาการอะห์ลุสซุนนะห์จะไม่ เข้ามากระทำหรือว่าเข้ามายุ่งเกี่ยวกับกิจกรรมในรูปลักษณ์แบบนี้ต่อสาธารณชนนะครับจะมีได้บ้างนะครับก็ในกรณีของการออกมาดีเบตโต้แย้ง ในวงแคบในวงวิชาการที่ไม่จำเป็นต้องมีเรื่องของการเผยแพร่สู่สาธารณะนะครับอาจจะเข้ามาคุยกันเป็นการส่วนตัวเพื่อถกเพื่อที่อยากจะ รับรู้ว่าข้อเท็จจริงในเรื่องนี้จริงๆแล้วที่ถูกต้องคืออะไรอันนี้มีการกระทำกันในวงของนักวิชาการอะห์ลุสซุนนะห์นะครับหรือ ถ้าจะต้องขยับมาสู่วงที่มีผู้ฟังมากกว่านั้นหน่อยเนี่ย สิ่งที่นักวิชาการของอะห์ลุสซุนนะห์ทำกันก็คือ จำเป็นที่จะต้องให้มี นักวิชาการจากฝ่ายของอะห์ลุสซุนนะห์เองเนี่ยเข้ามาเป็น ผู้ที่ร่วมสังเกตการการดีเบตนั้นด้วยเพื่อที่เมื่อไหร่ที่มีการให้ข้อสรุปจากฝั่งที่ไม่ใช่อะห์ลุสซุนนะห์ไปในทิศทางที่มันผิดพลาดหรือว่าไม่ตรงกับข้อเท็จจริงเนี่ยนักวิชาการเหล่านั้นจะได้สามารถเข้ามาทำหน้าที่ในการควบคุม ให้เนื้อหามันถูกตีกลับเข้ามาสู่ร่องสู่รอยแห่งความถูกต้องและก็เพื่อที่นักวิชาการเหล่านั้นที่เข้าร่วมสังเกตการณ์จะได้สามารถ คัดค้านและโต้แย้งแล้วก็ หักล้างแล้วก็ปฏิเสธเนื้อหาผิดๆที่มีการนำเสนอขึ้นมาในการดีเบตนะครับหรือ ถ้าไม่ใช่อยู่ในลักษณะนี้เนี่ยสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นในหน้าประวัติศาสตร์แล้วก็ในวิถีของนักวิชาการของอะห์ลุสซุนนะห์ก็คือการจะทำกิจกรรมการดีเบตนี้ โดยมีบุคคลที่มีอำนาจ ที่สามารถกำหนด บทลงโทษหรือท่าทีที่เด็ดขาดต่อคนที่หลุดออกจากความถูกต้องได้อย่างชัดเจนนะครับได้อย่างเป็นรูปธรรมนะครับก็ สิ่งนี้เนี่ย จะเป็นข้อยกเว้นนะครับที่มันเกิดขึ้นจากนักวิชาการอะห์ลุสซุนนะห์ต่อกิจกรรมเรื่องของการออกมาดีเบตนะครับในเรื่องศาสนานะครับจะเห็นได้ว่าพวกท่านจะไม่ออกมาดีเบตสาธารณะเพราะว่ามันเป็นการ เท่ากับเป็นการส่งต่อชุบฮะให้กับคนที่ไม่คู่ควรจะต้องมีโอกาสได้รับฟังชุบฮะเหล่านี้ได้ต้องเข้ามารับฟังหรือว่าต้องเข้ามารับรู้กับเรื่องที่เป็นปัญหาเหล่านี้แต่ว่าจะมีการกระทำก็ต่อเมื่อ การดีเบตนั้นมันส่งผลให้เกิดมัสลาฮะห์จริงๆและ ทำในวงที่มันไม่ส่งผลทำให้มุสลิมในวงกว้างต้องติดเชื้อหรือต้องได้รับ เรื่องชุบฮะเข้ามาในโสตประสาทการรับฟังหรือการรับรู้ด้วยนะครับและก็ทำ กิจกรรมนี้โดยมีกรรมการที่เป็นอะห์ลิสซุนนะห์ ในการควบคุมความถูกต้องของเนื้อหาที่มีการถ่ายทอดเอามา ใช้กันหรือว่ามีการพูดกันในการดีเบตแล้วก็หรือไม่ก็ โดยการควบคุมของผู้มีอำนาจที่สามารถกำหนดจุดยืนที่ชัดเจนต่อบุคคลที่หลุดออกจากทางที่เข้ามา อยู่ในกิจกรรมของการดีเบตนี้ได้ด้วยนะครับจะเห็นได้ว่า อุลามะอะห์ลุสซุนนะห์จะมีความรอบคอบและรัดกุมในเรื่องการเข้ามาสู่ กิจกรรมการดีเบตหรือที่เรียกว่ามุนาซะเราะห์ตรงนี้นะครับไม่ใช่เปิดกว้างเหมือนที่ มันเป็นอยู่กับ คนบางกลุ่มที่เป็นมุสลิมนะครับ อีกลักษณะหนึ่งนะครับก็คือ พวกเราจะไม่พบว่าอุลามะ ของอะห์ลุสซุนนะห์นั้น จะ จะ ออกมา อยู่ร่วมกับอาลูบิดอะห์นะครับหรือจะไม่พยายามปรากฏตัวนะครับต่อสาธารณะ นะครับร่วมกับ คนที่ไม่ได้อยู่ในทางที่ถูกต้องนะครับถ้าพวกท่านเลือกได้นะครับ จริงๆแล้วแม้แต่การที่จะไปพบปะ นะครับแม้แต่การที่จะไปพบปะบุคคลที่เป็นคนที่หลงออกจากทางนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นพวกที่เป็นหัวโจกและคอยดึงคนอื่นให้หลงออกจากทางด้วยเนี่ย อุลามะของอะห์ลุสซุนนะห์ ไม่พอใจที่จะไปพบปะกับบุคคลเหล่านั้นด้วยซ้ำนะครับตัวอย่างก็อย่างเช่นสิ่งที่เกิดขึ้นกับท่านอิหม่ามอะห์มัดตอนที่ดาวูดอัลซอฮิรีจะขอเข้ามาพบแต่ท่านบอกว่าไม่ นะครับท่านปฏิเสธที่จะให้เขาเข้าพบนะครับโดยให้เหตุผลว่าลายะตะฮัดดัษนัสดังที่เชคได้บอกไว้นะครับเพื่อที่จะไม่ให้คนไปพูดต่อว่าเนี่ย อิหม่ามอะห์มัดก็มีท่าทีประนีประนอมกับพวกบิดอะห์หรือว่า ออกมา อนุญาตให้มีการให้พวกบิดอะห์เข้ามาพบปะได้แสดงว่าคนนี้ที่เข้ามาพบปะกับอิหม่ามอะห์มัดเนี่ยก็จะน่าจะมีสถานะที่ น่าเชื่อถือได้อะไรแบบนี้นะครับก็ท่านก็ตัดไฟโดยการไม่ ยินดีแล้วก็ปฏิเสธไม่ให้ดาวูดอัลซอฮิรีนะครับเข้ามาพบกับท่านนะครับก็ทั้งหมดก็เป็นลักษณะที่ท่านเชคอับดุลลอฮ์อัลกุซัยยิร รอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาได้นำเสนอเอาไว้นะครับว่ามันเป็นลักษณะที่เราจะไม่พบว่ามันมีอยู่ในตัวของนักวิชาการชาวซุนนะห์นะครับซึ่งถ้าหากว่าเราเป็นคนที่มีศักยภาพในการแยกแยะ ก็ลองพิจารณาลักษณะเหล่านี้ที่ท่านเชคได้นำเสนอเอาไว้นะครับแล้วก็ลองเอาไปเทียบแล้วก็ดูว่า ใครนะครับเป็นนักวิชาการ ที่ อ้างว่าตัวเองอยู่ในซุนนะห์ แล้วมีลักษณะที่มันตรงกับ การเป็นนักวิชาการซุนนะห์จริงๆหรือใครที่เป็นแค่เพียงพวกที่อ้างเฉยๆแต่ว่าข้อเท็จจริงแล้วไม่ตรงกับลักษณะของนักวิชาการของอะห์ลุสซุนนะห์ส่วนถ้าหากว่าเราเป็น คนที่ มีความลำบากในการแยกแยะลักษณะคน นะครับ เชคก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นก็พยายามอย่าเข้ามา อย่าเข้ามาเอาตัวเข้ามาเสี่ยงในประเด็นเหล่านี้นะครับอย่าเข้ามายุ่งในประเด็นเหล่านี้ซึ่งโดยนัยยะแล้วจากการสั่งห้ามตัวนี้ของเชคก็คือเหมือนกับเป็นการบอกว่า ก็ให้ ให้ รับฟังข้อมูล จาก นักวิชาการที่ เป็นที่ชัดเจนว่าเขามั่นคงอยู่ในสุนนะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และเป็นที่ไว้วางใจได้ในเรื่องศาสนา แล้วก็พยายามหลีกห่างจากประเด็นที่เป็นปัญหาหรือ การเข้าไป สืบค้น ข้อมูลนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเด็นเกี่ยวกับเรื่องที่เป็นปัญหาหรือเรื่องที่เป็นฟิตนะห์เรื่องที่ สังคมพยายาม ปั่นมันออกมาจนกระทั่งสร้างภาพว่ามันเป็นประเด็นใหญ่หรือว่าเป็นประเด็นที่ ยากต่อการ กำหนดท่าทีที่ถูกต้องเกี่ยวกับมันได้เนี่ยก็พยายามหลีกห่างที่จะรับรู้ประเด็นเหล่านั้นซะนะครับแล้วก็ ให้ความสำคัญ อย่างเต็มที่กับเรื่องที่ตัวเองจำเป็นจะต้องเชื่อและจะต้องรู้ในชีวิตประจำวันของตัวเองก็เสียเป็นอันดับแรกก็คิดว่าน่าจะเป็นอย่างที่เพียงพอสำหรับคนที่ไม่สามารถแยกแยะอะไรได้นะครับก็ทั้งหมดนี้น่าจะเป็นลักษณะ ต่างๆที่ท่านเชคอับดุลลอฮ์อัลกุซัยรเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาได้ชี้แจงให้เราได้รับทราบเอาไว้นะครับว่ามันไม่มีทางหรือว่าท่านพวกหรือว่าพวกเราเนี่ยจะไม่พบว่ามันจะ มีอยู่ที่ตัวของนักวิชาการของอะห์ลิสซุนนะห์นะครับซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกะ อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยกะวะศ็อลลัลลอฮุอะลามุฮัมมัดอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์